สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำมินิ squishy ห้าอันดับนะคะ ที่เราชอบก็มาดูเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบมินินะ แป๊บนึงนะคะ ขอจัดของก่อน โอเคค่ะ มาดูอันดับที่ห้ากันเลย อันดับที่ห้านะคะก็จะเป็นโดนัทค่ะ สีส้มนะ อันนี้มัน slow เพราะถุงนะคะ ไม่ได้ slow เพราะตัวโดนัทของสกุชชี่ของเราเองนะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะคะ อันนี้อันดับที่ห้านะคะ เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ อันดับที่สี่ก็จะเป็น อ่า บางแผ่นนะคะ บางแผ่นมินนี่ใช่ไหมอือฮึอันนี้อันดับที่สี่นะคะ อันดับที่สามก็จะเป็น อ่า ไอศครีมค่ะ ที่เราให้อันนี้อันดับที่สามนะคะ เพราะว่า slow นิดเดียวนะ แล้วเราก็ชอบทานไอศครีมด้วย มันเกี่ยวไหมเนี่ย ไม่ใช่แล้ว อันดับที่สี่แทรมจะเป็นตัวนี้นะคะ ไม่รู้ตัวอะไรแต่ว่ามันน่ารักมากๆนะคะ ชอบอะเหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยเนาะ ของแม่แท้ทั้งหมดเลยนะ ต่อมาแทแดมเย ก็จะเป็น เอ่อ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ ที่เราชอบเพราะว่า slow แล้วก็กลิ่นก็หอมนะ หอมมากๆ slow อยู่นะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย